ขาวกว่านี้ก็ไฟนีออนแล้วค่ะทุกคน กว่าอีฟจะมั่นใจใส่ชุดโชว์ผิวได้ขนาดนี้นะคะ อีฟก็อวดผิวขาวให้ดูกันไปเลยสิคะ ว่าอีฟใช้แล้วเนี่ยมันปังขนาดไหน ใครเจอก็ทักนะคะว่าไปทำอะไรมาทำไมขาวขึ้น ส่วนตัวอีฟใช้มาหลายอย่างมาก จนมาหยุดที่ก้อนนี้นะคะ BEAUTY WHITE VAMPIRE WHITENING SOAP หรือเรียกว่าน้องสบู่แวมไพร์ น้องเขาสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวตัวเลย บอกเลยว่าแก้ได้ทุกปัญหาผิวจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยก่อนวัยอันควร รอยยุงกัด รอยแตกลาย ช่วยระงับกลิ่นกาย ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น ใช้ก้อนนี้ก้อนเดียวจบแน่นอนค่ะ ปลอดภัย เพราะว่าน้องเขามีสารสกัดจากธรรมชาติ สารสกัดหลักๆที่ชอบก็คือดอกกุหลาบบัลแกเรีย กลิ่นหอมติดผิวมาก ของมันต้องมีค่ะ ใครอยากลองใช้นะคะ ไปสั่งได้เลยที่ช่อง TikTok Madame Chue Center หรือ Shopee ร้าน JJ Cosmetic Shop เลยค่ะ